สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณแม่หัวตะมาตะอ่าขายเห็ดนะคะ จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยมาส่องเบิงนางงามกินข้าวกินยาไป เพิ่นอยู่บ้านนะคะ บรรยากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะน้องหมวย
สวัสดีค่ะ
ป๊าดนอนจนหัวฟูพี่น้อง เจ้าเบิ่งดู เจ้ากินขนมอีหยัง
ขนมไข่หงส์
ไข่หงส์โอ้ขนมรุ่นเก่าเด้ไข่หงส์นี่พี่น้อง เจ้ากินข้าวกินยาแล้วบ่
กินแล้ว
เจ้านอนแสบคักแสบแน่ติเจ้าเบิ่งหน้าเจ้าดูเจ้าว่าบวมเบิดเหรอ
นอน เขาแบบว่าแซ่บแน่
<laughs> หนาวบ่คะ
หนาวค่ะมื้อนี้หนาว
มื้อนี้หนาวพี่น้อง อุดรหนาวลมหนาวมากนะคะ พี่น้องเอ้ย พระเจ้าไปจูดอ้อยตัดอ้อยขึ้นอ้อยเล่าก็นอนอยู่ซื่อๆพี่น้องเจ้าขอยเสียจังใดกับเล่า อ่า กินอย่างเดียวค่ะ กินยานอนพักผ่อนกินยานอนพักผ่อนนะคะ พี่น้อง บัดนี้เราเมื่อยนอนเราก็สิไปเฮ็ดเวียกซอยล่ะค่ะ อ่าจังใดก็สู้เป็นกำลังใจให้น้องหมวยเราแน่เด้อจ้าพี่น้อง อ่าเราก็อยู่ปอๆแปะๆของเราแบบนี้ล่ะค่ะ มื้อใดเรามันเราก็สิไปเฮ็ดเวียกซอยคุณแม่อยู่มื้อใดบ่มันเราก็นอนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันเบิ่งซอยกันไปจั่งซั้นล่ะค่ะประคับประคองกันไป ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี คุณแม่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะคุณแม่ก็ยากตัดอ้อยยากเฮ็ดนะคะ อ่า คอยเฮ็ดไปพี่น้อง จังใดก็ขอกำลังใจให้คุณแม่สู้ต่อไปในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณไปทางพี่จ๋าขอบคุณไปทางไอ้จอนนี่นะคะ ขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคน ขอบคุณไปทางสภศรีธาขอบคุณไปทางคุณหมอที่อ่าช่วยดูแลอ่า ครอบครัวน้องหมวยมาโดยตลอดนะคะ ทุกหน่วยงานอสมพยาบาลนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า น้องหมวยมีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่คะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บๆอ่าให้เจ้าฟ้าวหายฟ้าวดีขึ้นฟ้าวหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อน้องหมวยเอ้ยทุกอย่างมันต้องอ่าใช้ชีวิต ปกติเด้อทุกคนต้องทำงานทำมาหากินเด้อ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้าหวัดดีจ้า